สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ ตอนเช้านะครับ เราก็มาอยู่ที่ เขื่อนขุนด่านปราการชล ปกตินะครับ คนที่มาเที่ยวนครนายกนะฮะก็ต้องมาแวะ ถ่ายรูปหรือว่ามาแวะชมวิวนะครับ ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศวิวสวยๆให้ ทุกคนดูนะครับ ไปครับเดินไปดูทางด้านสันเขื่อนกันว่าวิวจะสวยแค่ไหนนะครับ ทางเดิน บน เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับสวยร่มรื่นมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูทางด้านหน้าเขื่อนนะครับ วิวสันเขื่อนจะสวยแค่ไหนครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับ นี่ก็จะเป็นประวัติการสร้างนะครับ มีป้ายประวัติการสร้างอยู่ด้านหน้า ของททท.เขาจะมี จุดเช็คอินนครนายกนะครับ ที่ต้องไปนะครับ นี่ครับ10ที่เลยโอ้โห เดี๋ยวเราต้องทยอยไป กันนะครับ เดินไปดูวิวสันเขื่อนกัน ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันพอสมควรนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นประตูระบายน้ำออกจากเขื่อนนะครับ มองจากที่สูงก็สวยงามนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายก แล้วเราก็ถือว่ามากัน หลายครั้งนั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกัน ด้านนี้ก็จะเป็นด้าน ที่กักเก็บน้ำของเขื่อนนะครับ เป็นเขื่อนกั้นระหว่างภูเขาเลยครับผม
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายวิดีโอหมุนได้ไหมนี่ทำอย่างนี้ โอเคไม่หมุนแล้วเอาไปกลับบ้านกลับบ้าน ไปไปไป ได้เดี๋ยวพาไปอีกนะ ถ่ายรูปไหมไม่ได้เอาหนึ่งสองสาม ถ่ายรูปกับ
เราก็จะสามารถเดิน มาถึง กึ่งกลางของในตัวสันเขื่อนได้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะกั้นไว้ตรงกลางพอดีเขาให้เดินถึงแค่กึ่งกลาง เพราะว่า น่าจะกลัวว่าเราจะเหนื่อยครับเขาเลยกั้นไว้แค่นั้นนะครับ ครับสามารถเดินเข้ามาดูนะครับ ได้ถึง ประตูระบายน้ำนะครับตรงนั้น ตรงกลาง ทางด้านที่เป็นฝั่งที่กักเก็บน้ำนะครับก็จะมี เรือหางยาวนะครับให้บริการนักท่องเที่ยวที่อยากจะนั่งเรือชมเขื่อนนะครับ ก็จะพานั่งไป เข้าไปใน ซอกภูเขานะครับที่เป็น ท้ายเขื่อนนะครับ มีเรือหางยาวบริการ สามารถจองแล้วก็ ขึ้นเรือนะครับ จะพาขับเข้าไปนู่นครับ แง่มภู เพื่อที่จะไปชมทิวทัศน์ของเขื่อนนะครับ ก็นครนายกนะครับก็จะเป็นส่วนต่อ อีกส่วนหนึ่งของเขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่ฝั่งสาริกา อยู่ข้างบนนี้ครับเห็น คนข้างล่างตัวนิดเดียวเองครับ ก็จะเป็นประตูระบายน้ำนะครับของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ หรือถ้าเป็นบ้านผมแถวบ้านผมเรียกว่าสปินเวย์นะครับ นี่เรามา ออกจะสายหน่อยแล้วนะครับ 9 โมงแล้วก็เลย ทะเลหมอกอาจจะเจือจางไปแล้วนะครับ น้องก็มาเที่ยวสันเขื่อนเหมือนกันนะครับ
จะต้องกินไหม เอ้า ทักเข้าไปแล้ว
มาครับเพื่อนๆครับ มานั่งกินกาแฟอยู่ริมเขื่อนครับ